ครับสวัสดีครับสุขุมบ้านและที่ดินนะครับก็มีทรัพย์สวยๆนำเสนอเป็นประจำนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่หมู่บ้านสิริมณีนะครับซอยหทัยราษฎร์ซอย 39 นะครับเข้าจากถนนหทัยราษฎร์เข้ามาถึงตัวบ้านเนี่ยประมาณสัก 1.8 กิโลนะครับ สวยๆหลังนี้เลยไปชมกันเลยครับ อันนี้ถนนหน้าตัวบ้านนะครับคอนกรีตกว้างๆแบบนี้ 10 เมตรนะครับหลังที่จะนำเสนอนะครับเข้าจากหน้าโรงเรียนวัดแป้นทองนะครับเข้ามาประมาณสัก 500 เมตรนะครับ เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นรีโนเวทให้สวยๆเลยนะครับหมู่บ้านสิริมณีหทัยราษฎร์ซอย 39 นะครับ นี่เลยนี่เลยนะครับหลังนี้เลยนะครับ สวยๆทำเลดีเลยมี 4 ห้องนอนนะครับ 2 ห้องน้ำ ห้องนอนชั้นล่างมี 1 ห้องแล้วก็ชั้นบน 3 ห้องห้องน้ำชั้นล่าง 1 ห้องชั้นบน 1 ห้องนะครับหน้าบ้านหลังนี้หันทิศตะวันออก หลังนี้ใกล้อะไรบ้างครับตรงนี้ก็ถ้าจะไปจับจ่ายใช้สอยตลาดนะครับก็ใกล้ที่สุดก็เป็นตลาดหน้าหมู่บ้าน KC นะครับประมาณสัก 1 กิโล ตลาดหทัยมิตรก็ประมาณสัก 5 กิโลนะครับตลาดมารวยประมาณ 6 กิโลครึ่ง หรือจะไปตลาดมีนก็ประมาณ 11 กิโลนะครับ ตลาดหทัยมิตรก็ไม่ไกลนะครับประมาณสัก 5-6 กิโลเหมือนกันนี่นะครับ ไปเดี๋ยวตามผมไปชมภายในบ้านกันนะครับด้านหน้านะครับต่อเติมหลังคาที่จอดรถไว้ให้แล้วนะครับทรงสวยๆแบบนี้เลยแล้วก็ฝ้าทำให้สวยๆเลยนะครับแบบนี้ พื้นปูกระเบื้องไว้ให้แบบเต็มพื้นที่นะครับตรงนี้จอดรถในบ้านได้1คัน ฝั่งซ้ายปูกระเบื้องเต็มพื้นที่นะครับชนกับรั้วด้านหลังเลยแล้วก็รั้วด้านข้างกับด้านหลังตรงนั้นนะมี ทำระแนงเพิ่มนะครับประมาณสัก 70 เซนได้ เพิ่มความเป็นส่วนตัวนะครับ นี่เลยนะครับ นี่คือห้องนอนชั้นล่างนะครับก็จะทำเป็นห้องนอนก็ได้จะทำเป็นออฟฟิศก็ได้นะครับออฟฟิศก็ดูหรูหราอยู่พอสมควรนะครับนี่กั้นห้องกระจกไว้แบบนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ 0959022479 สุขุมบ้านและที่ดินนะครับ อันจะเป็นทางเข้าหลักนะครับประตูบานสไลด์2ฝั่งเปิดได้กว้างอยู่นะครับฝั่งนี้จะเว้นพื้นดินไว้นะครับเอาไว้จัดสวนได้นะครับ โรยหินไว้แล้วก็ด้านหลังมี ลานซักล้างปูกระเบื้องไว้ให้นะครับ เดี๋ยวให้ดูมุมนี้นิดนึงนะครับมุมจาก ตรงนี้ลานหน้าบ้านกว้างๆแบบนี้เลยนะครับ โอเค ตามผมไปชมภายในบ้านกันต่อนะครับ โถงชั้นล่างนะครับพื้นปูใหม่นะครับเป็นกระเบื้องเป็นแกรนิโต้แผ่นใหญ่นะครับ60 คูณ 60 เซน เพดานสูงมากนะครับดูโปร่งเลยแล้วก็ฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบเล่นระดับไว้ตรงนี้1จุดนะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ 0959022479 สุขุมบ้านและที่ดินนะครับ นี่เป็นบันไดทางขึ้นชั้น2นะครับแล้วก็มีประตู ที่เข้าห้องนอนชั้นล่างหรือออฟฟิศนะครับตรงนี้ โอเค ไปดูกันต่อนะครับ ถัดมาตรงนี้จะเป็นห้องน้ำชั้นล่างนะครับไปดูห้องน้ำกันนะครับ ก็ปรับปรุงให้ทั้งห้องนะครับสวยๆเลยบุผนังปูพื้นเปลี่ยนสุขภัณฑ์นะครับก๊อกน้ำฝักบัวเปลี่ยนให้เป็นของใหม่หมดเลยนะครับ นี่นะครับ ถัดมาข้างๆกันก็จะเป็นครัวนะครับ ครัว built-in เคาน์เตอร์ไว้ให้นะครับ แบบนี้รูปตัว U นะครับ แผ่น top สีดำ บานซิงค์สีขาวนะครับ ตัดกันสวยมากนะครับ แล้วก็ติดตั้ง hood ดูดควันไว้ให้ด้วยนะครับนี่พร้อมทำครัวได้เลย แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นประตูทางออกนะครับ ด้านหลังเป็นลานซักล้างนะครับ แบบนี้ปูกระเบื้องไว้ให้แบบนี้เลย นี่นะครับที่ชี้เมื่อสักครู่ด้านข้างตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังตีระแนงเพิ่มนะครับ ประมาณสัก 60-70 เซนนะครับ แล้วก็ด้านหลังเป็นพื้นที่โล่งนะครับ เดี๋ยวผมพาดูชั้น2อีกทีนะครับ ตรงนี้ติดตั้งปั๊มน้ำไว้ให้นะครับ ชุดใหม่ทั้งเซตเลยนะครับ ทั้งถังเก็บทั้งตัวปั๊มนะครับ ของใหม่หมดนะครับ เดี๋ยวให้ดูมุมห้องโถงนะครับ จากภายในบ้านออกไปหน้าบ้านนะครับ นี่แบบนี้ กว้างๆแบบนี้เลยนะครับ ตามผมไปชมชั้น 2 กันต่อได้เลยนะครับ บันไดเป็นพื้นไม้แบบนี้นะครับ กว้างอยู่นะครับ ประมาณเมตรกว่าแบบนี้ ขึ้นมาถึงชั้น 2 นะครับ พื้นก็ปูใหม่นะครับ เป็นแกรนิโต้แผ่นใหญ่ 60 x 60 เซนลายเดียวกับชั้นล่างนะครับ ลายหินอ่อนนะครับ เลี้ยวขวาก็จะเป็นห้อง Master Bedroom ของหลังนี้นะครับ นี่ ห้อง Master Bedroom หลังนี้อยู่โซนด้านหน้าของตัวบ้านนะครับ ด้านหน้าหันทิศตะวันออก ตรงนี้มีประตูออกไป toilet ด้านหน้านะครับ นี่เลยฝ้าเป็นฝ้าฉับเรียบนะครับ ก็เพดานสูงทั้งชั้นบนชั้นล่างนะครับ ดูโปร่งมากๆ นี่เลยนี่ห้อง Master Bedroom นะครับ ก็เป็นห้องที่2นะครับ เมื่อสักครู่มีห้องหนึ่งข้างล่าง อันนี้ก็จัดเป็นห้องที่2นะครับ ห้องนอน ต่อด้วยห้องน้ำชั้นบนนะครับ ห้องน้ำชั้นบนอยู่ตรงนี้นะครับ ห้องน้ำมี2ห้องนะ ชั้นล่าง1ห้อง แล้วก็ชั้นบน1ห้อง ปรับปรุงให้สวยๆแบบนี้นะครับ บุผนังปูพื้น เปลี่ยนสุขภัณฑ์นะครับก๊อกน้ำฝักบัวเปลี่ยนให้แบบนี้นะครับ ต่อด้วยห้องนอนที่3นะครับ ห้องนอนที่3เนี่ยอยู่โซนด้านหลังของตัวบ้านนะครับ แบบนี้ ก็มีหน้าต่าง2ชุดนะครับ นี่1ชุด แล้วก็ด้านหลัง1ชุดนะครับ ด้านหลังเป็นพื้นที่โล่งนะครับ เปิดหน้าต่างเนี่ยลมเข้าเย็นมากนะครับ นี่เลยนะครับ เห็นหลังคาโบสถ์วัดแป้นทองเลยนะครับนะ โอเค ออกจากห้องที่3นะครับห้องนอนที่3เดี๋ยวแวะดูโถงบันไดนิดนึงนะครับ นี่อันนี้เป็นโถงบันไดชั้นบนนะครับ ต่อด้วยห้องนอนที่4นะครับห้องนอนที่3กับ4เนี่ยอยู่คู่กันนะครับอยู่โซนด้านหลังทั้งคู่เลย ก็ห้องที่4นี่ก็มีหน้าต่าง2ชุดนะครับขนาดเดียวขนาดเท่ากับห้องที่3นะครับอยู่โซนด้านหลังคู่กันแบบนี้ ก็เปิดหน้าต่างออกไปด้านหลังก็เป็นพื้นที่โล่งเหมือนกันนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาซื้อบ้านนะครับแถวแถวหทัยราษฎร์แถวแถวซาฟารีเวิลด์ใกล้โรงเรียนเบญจมราชาลัยใกล้โรงเรียนสาธิตพัฒนาใกล้โรงเรียนวัดขุมทองนะครับลองแวะมาชมบ้านหลังนี้นะครับหมู่บ้านสิริมณีหทัยราษฎร์ซอย39นะครับก็เข้าจากหน้าโรงเรียนวัดแป้นทองเนี่ยเข้ามาถึงตัวบ้านเนี่ยประมาณสัก500 เมตรนะครับสวยๆทำเลดีมากๆนะครับรีโนเวทไว้ให้แล้วสวยๆ ก็ลองแวะมาดูนะครับสำหรับรีวิว บ้านสวยๆหลังนี้นะครับก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งช่องของผมไปด้วยนะครับผมจะมีรีวิวบ้านคอนโดที่ดินอัปเดตให้ชมเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย